ขนมปังโฮลวีตของฟาร์มเฮ้าส์นะครับเป็นขนมปังที่พลจะมีติดบ้านไว้เสมอครับรับประทานกับอะไรก็อร่อยครับวันนี้เราจะมาทำขนมปังหน้ากุ้งทอดพริกเกลือครับ เคล้าให้แป้งเคลือบกุ้งดีนะครับแล้วก็นำไปทอดทันทีที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบองศาเซลเซียสครับ กุ้งของเราเดี๋ยวเราพักไว้ก่อนนะครับเราจะทำโคสลอแบบง่ายๆเพื่อเสิร์ฟกับขนมปังของเราส่วนประกอบไม่เยอะครับมีแค่กะหล่ำปลีที่เราซอยเป็นเส้นนะครับตามด้วยแครอทและก็ใส่มายองเนสเล็กน้อยก็พอครับ สำหรับขนมปังนะครับพลใช้เป็นฟาร์มเฮ้าส์โฮลวีตตัวนี้นะครับเป็นแผ่นมาตรฐานซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ที่ได้เครื่องหมายทางเลือกสุขภาพด้วยนะครับมั่นใจได้เลยว่าดีต่อสุขภาพครับเราจะใช้ทั้งหมดสองแผ่นนะครับเดี๋ยวเราจะนำไปปิ้งให้กรอบตามระดับที่เราชอบก็เป็นอันเรียบร้อยแล้วครับ สำหรับตัวโคสลอเราจะไม่ได้ปรุงรสเยอะนะครับเพราะว่าในตัวกุ้งของเราเนี่ยจะมีรสชาติค่อนข้างจัดจ้านอยู่แล้วครับและนี่ก็เป็นอีกทางเลือกนะครับของการรับประทานกุ้งผัดพริกเกลือนะครับแทนที่เราจะทานกับข้าวกับขนมปังก็เข้ากันได้ดีเช่นกันลองทำดูนะครับ